เราจะเริ่มต้นที่ทางเข้าหน้าถ้ำซันเคนนะครับด้านบนนะ จากนั้นกดเซฟนะครับ แล้วก็ให้เรากดออก เข้าไปที่ Setting นะครับ ติ๊กถูกคำว่าบันทึกอัตโนมัติออก เราเดินไปเรื่อยๆ ระวังอย่าให้ตก แต่ถ้าตกเนี่ยให้เราออกเกมนะครับ แล้วก็โหลดเซฟเดิมกลับมาเล่นใหม่ เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงบันไดแล้วก็ขึ้นไปชั้นสาม จากนั้นก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะครับ หมั่นคอยเซฟไว้ด้วยนะนะครับ ถ้าเราไม่ตกอ่ะก็พยายามหมั่นเซฟไว้ด้วย จากนั้นกระโดดลงตรงจุดที่ผมกระโดดนะครับ เราจะมาเจอกับมอน เราจะลงไปคุยนะครับ แนะนำให้เซฟก่อน เพื่อที่ เวลาเราสู้อยู่นะครับ แล้วมอนมันตายเนี่ย เราจะได้ รีเซฟกลับมาหาใหม่ หรือว่าเราใช้บอลเยอะไปนะครับ ก็รีเซฟกลับมาจับใหม่ได้ ส่วนจะใช้วิธีไหนจับยังไงเนี่ย อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมก็ใช้บอลน้ำในการจับนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า